กี่ถุงขอกำลังแกะอยู่
กี่กุ๊กเลยเหรอ
ลงหมี่ชิ้นหนึ่ง
นานอุ้ม
อันนี้มอน
กินกินคนเดียวไม่พอ
ห้าชุดเลย
ผักนะ
อันนี้โต๊ะแปด
เอาว่าให้นะว่านะ
อืม
เอาน้ำแกงก็ใส่หม้อนะร้านยา
พอ
โต๊ะข้าวสองจานนะพี่
ใส่น้ำแกงก็ใส่หม้อ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ร้านยานะ
ที่ใส่เป็นซองเหรอ
นู่นร้านยาอยู่ที่นั่นนะไม่ใช่
อันนี้อ่ะ ไม่ข้าวข้าวสอง
แกงอะเนาะ
อันนี้โต๊ะนายบอกคือประมาณบองเออปรำพ้องตอนได้
มึงก็เบิร์นไปไปสักบุญชุด
ไม่ใช่ห้าชุด
บอกว่าบุญชุดกว่าตอนแรก
ไม่อะบนชุดอยู่ข้างนู่นนู่นอ้วนเซง
ของยูนู่น
อาปรำนี่เซงจ้าโต๊ะไหนเนี่ย
ខ្ញុំចាប់ ទៅ
อันนี้โต๊ะแปด มีข้าวหน้าเป็ดด้วย
เออโต๊ะแปดเข้านาเป็ดด้วย
อ่า อืม
บองส่งโต๊ะแปดหน่อย
ไปเลยส่ง โต๊ะแปดจ้ะ
เนี่ย อืม
เป็นซองให้ฟัง เสร็จทุกอย่าง
เอออันนี้ถุงเอ้ยไม่ใช่อันนี้
บะหมี่ เส้นหมี่ เป็ดรวมมิตร
ตัวนี้ใช่ปะ
อืมอืม
สีนี้นะ
นี่
อันนั้นมองทาคิดว่าใส่ถุงนะแต่
อืม
มันชุดสุดท้าย
สีแดง
เมื่อกี้อ่านใส่ตรงนี้กิน
อะไรเจ๊ตั้ง
ห้าสิบห้าเลือก
เจ็ดนะ
อืมนู่นไหน
โต๊ะสิบอืม
เดี๋ยวปาน้อยขอถุงนึงปาน้อยเอาน้ำซุปมาด้วยถุงนึงจ้ะ
เส้นใหญ่หนึ่ง
สั่งอะไรไว้ ไม่มีบินนะ
เขาเขาใส่ไปแล้วพี่เขาใส่ไปแล้ว ใช่ค่ะสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจ้ะมีขาวเพิ่มอีกถุงนึง
แป้ง
ใส่หน้าแปะ
โอ้ย
หน้าแปะ